ตู้แล้วก็ให้จับไข่ปลา สาธุ ที่ ท่านผู้ใหญ่ ธนินเนาะศรีคำนะหมู่ 11นะญาติโยมก็ได้เตรียมไว้ดูแลทั้งความเรียบร้อยดีงาม ทุกส่วน ทุกศาสตร์หลวงพ่อพระครูวิธานมงคลกิจนิมนต์หลวงพ่อทางด้านในศาลา ฉะนั้นก็ได้ร่วมด้วยช่วยกัน ดูแล ทางด้านในเลยครับนิมนต์ ทางด้านในดูแลช่วยกัน ญาติโยมเดี๋ยวตอนนี้ก็รอพิธีรอเวลา อีกสักเล็กน้อยนี่ก็ถึงเวลา ได้ช่วยกันตอนนี้ก็ ทางด้านนู้นก็คึกคักเหมือนเดิมเพราะว่าของรางวัลไข่ปลาจะออกเป็นพัดลม ไข่ปลาจะออกเป็นปิ่นโต ฉะนั้นญาติโยมก็ไปดูได้ของรางวัล20 บาท ราคาพอเหมาะพอเจาะพอดี เพิ่มทุน เราก็หาทุนเพื่อพัฒนาวัดวาอาราม ได้ร่วมกัน ทำบุญด้วยได้ดูหมอลำด้วยวงใหญ่ ฉะนั้นวันนี้เรามีโอกาส ได้มาเพิ่มบุญเพิ่มทุนเพื่อไม่ให้เกิดความ เงียบแต่ว่าก็เฉียบด้วยความ บันเทิง
คนหลายค่ะพี่น้อง
ในบุญใน งานได้รูปภาพแล้ว ฉะนั้นเรียกว่า สมใจ สมใจ ถ้ามันหมดแล้วอาตมาก็จะประมูลลูกน้องอุ๋งอิงอยู่ในเต็นท์มีนาทีนี้นี่ ที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ฉะนั้นให้โยม
จ้าอยู่นู่นนะ
ฉะนั้นเพื่อที่จะมาโยมพ่อถวายยังไม่ได้อ่านชื่อ
โอ้บัตรหนองคู
เนี่ยถวายเลยโยมสาธุอนุโมทนา
สวยค่ะเนี่ย
ก็จะได้อ่านรายนามที่ร่วมทำมากน้อยก็ทำร่วมกันโยม เราอาจจะไม่ใช่ต้นเราอาจจะเป็นกิ่งเป็นใบ เพื่อให้ต้นไม้นั้นได้งดงาม
มีรอยพระพุทธบาทค่ะเนี่ย
นี่ สาวศรีสะเกษเนี่ยยิ้ม้
โอ
หวานได้เลยเนี่ย ฉะนั้นนี่คุณลาวันอนุพันธ์
มาเที่ยวกันเลยค่ะบ้านสวยมากเลยค่ะพี่น้อง FC
200 บาทฉะนั้นอนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาสาธุ ร่วมกันคุณ ทองไผ่ บันเทิงไทย100 บาท ฉะนั้นก็ได้ ร่วมด้วยช่วยกันพระธิการบุญยิ่งตปสิโรวัดเรายอด500 บาทสาธุสาธุอนุโมทนาโยมหยิบเงินก่อนโยม นั่นหยิบปัจจัยก่อน ผู้ใหญ่ธนินศรีคำนี่300 บาทหมู่ 11ถวายวัดหนองคูนี่ 1,000 บาทวัดที่พักสงฆ์เขมกิตยาราม ฉะนั้นก็
งดงามมากค่ะ งามค่ะพี่น้อง
ท่านอาจารย์พระครูสันติธรรมานุวัฒน์จากคณะอำเภอเมืองศรีสะเกษ 1,000 บาท กราบขอบพระคุณในเมตตาคุณอารีอนุพันธ์100 บาทพร้อมครอบครัวอิ่มเต็ม100
วัดบ้านหนองคูค่ะพี่น้อง
บาทขออนุโมทนา
วัดบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
และก็
น้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดกฐินมาได้สวยงามเลยค่ะ
คุณธีรวัฒน์ตุรกรบ้านหนองคูผู้ช่วย
งานใหญ่ค่ะพี่น้อง
ผู้ใหญ่บ้านหนองคูนี่300 บาท
เนาะสวย
ก็อนุโมทนา คุณพ่อบุญมีบุตรมี100 บาทน้องครู คุณไพรัตน์ประเทืองไทย100 บาทน้องครูนี่ขออนุโมทนาญาติโยม ที่ได้ร่วมทำบุญ ได้ร่วมทำบุญก็อนุโมทนากันสาธุในบุญในกุศลที่เราได้ด้วยกันถือว่าทุกท่าน ได้มีส่วนร่วมในบุญไม่น้อยเลยที่เราทำไม่น้อยเลยยกขึ้นเหนือหัวตั้งจิตอธิษฐาน ทำทานก็ต้องตั้งใจสาธุคุณโยมชื่ออะไรเขียนเลยคุณโยมนะ เขียนได้เลยเขียนได้เลยมาจะมากจะน้อยเราก็สมทบเพื่อที่จะได้ทำบุญร่วมกันหลวงพ่อเจ้าวาดวัดหนองคูท่านมีภารกิจเยอะแยะที่ญาติโยมมาช่วยกันสงเคราะห์ชุมชน สงเคราะห์หน่วยงานต่างๆนี่คือแต่ก่อนก็เห็นท่านอยู่ประจำทำเพื่อสังคมเพื่อชุมชนจึงมีพี่น้องญาติโยม
มีรอยพุทธบาทด้วยค่ะ
มาจากทั่วสารทิศ มาร่วมกันคุณผู้ใหญ่ชวี
วัดเพิ่นใหญ่เด้เนาะ
อุดดาวงศ์อำเภอวังหินเมื่อนั้น100 บาท ฉะนั้น คุณโยมสมปองบ่อสีทองแพทย์ประจำตำบลจาง อนุโมทนาสาธุ โยมได้เขียนชื่อนามสกุล ไว้ได้เลยเราจะประกาศแม้จะไม่ ประกาศยังไม่ทันก็อย่าเพิ่งใจร้อนทำบุญไปก่อน
เป็นที่ภูมิใจของหมู่บ้านค่ะน้องทำกฐินมาค่ะ
ฉะนั้นก็เพื่อจะได้
อ๋อ
เขียนชื่อนามสกุลถ้าในพร้อมก็ให้สัญญาณได้เลยถ้าในพิธีพร้อมก็ให้สัญญาณได้เลยถ้ายัง ก็จะได้ประชาสัมพันธ์อนุโมทนา ญาติโยมหลวงพ่อพระครูสุตตกัลยาณคุณรองเจ้าคณะอำเภอเมืองศรีสะเกษ 1,000 บาท ขอกราบขอบพระคุณ วัดหนองตะเคียน400 บาทก็กราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ที่ได้ มาต่อยอดต่อบุญ ในครั้งนี้ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ที่มีโอกาสได้ทำในครั้งนี้ก็ ให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญ เจริญรุ่งเรืองในการงานเจริญรุ่งเรืองด้วยอายุวรรณสุขภละทุกท่านทุกคน ฝากเรียนเชิญเจริญพรไปยัง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนที่จะ ไปปูสาปูเสือก็
จุดเช็คอินค่ะ
มาหว่านบุญก่อนนะโยมนะ
สวยค่ะ
ก่อนที่จะไปถวายได้เลยโยม ก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกัน
อ๋อนี่ได้รับ
เราทำไปด้วยกัน วันนี้มาจาก
นักท่องเที่ยวค่ะแขกไปไทยมาค่ะ
นี่ได้ซองได้
จุดเช็คอิน
ถวายตรงนี้โยมนี่ถวายสาธุนี่ยิ้มหวานๆทานบ่อยๆอร่อยดี คุณพ่อ 200 บาทเนาะ อนุโมทนาคุณพ่อคำนงคุณแม่สำราญซี200 บาทนะ สาธุสาธุอาตมานี่ วันนี้เรามีกิจกรรมหลายอย่างลูกหลานก็จะมาแสดงด้วยลูกหลานโรงเรียนวัดหนองคูเรา
ท้าวเวสค่ะ ไปไหว้เลย
แต่งชุดนักมวยมารำมา ออกแม่มักมวยไทยคุณครูมา ประสานอยู่เมื่อกี้ฉะนั้นเรามีโอกาสได้ทำบุญด้วยกัน ได้ร่วมด้วยช่วยกันอยู่เป็นนิจ อย่างปีนี้ก็เป็น งานใหญ่ของเราเชิญเจริญพร จะเดินไปทางเวทีหมอลำ ก็อยู่ทางฝั่ง